ฉันตรงนี้หากมอง ย้อนไป คงเหลือเพียงความทรงจำที่ดี ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน แต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำเธอยัง ตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันไหน ที่เรา ต้องลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลา
ไลฟ์ได้แป๊บเดียวนะคะเพราะผู้ชายกำลังจะมา ไลฟ์ได้แบบแอบๆนะ ไลฟ์แบบแอบๆนะคะผู้ชายกำลังจะมานะ
ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำเธอยัง ตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันไหน
ชุดสวยครับสวัสดีคุณยูนิคอร์นค่ะ
ที่เรา ต้องลา แค่อย
น้องเฟรมสวัสดีค่ะ ไม่ใช่กระต่ายค่ะ ฝรั่ง ไม่ใช่กระต่ายค่ะฝรั่ง
นี่เป็นเหล้าโค้กนะครับ
เหล้าโค้กค่ะหวานมาก ชมพูกิตเตอร์เลิศ ดี รัชชานนท์สวัสดีค่ะแม่ก็ต้องเปิดใจปะ พี่ปานยังไม่นอนอีกหรอ ดึกเวอร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลุกดิปลุกแม่ปลุกพี่สาวไม่ได้เด้อรัชชานนท์พรุ่งนี้ทุกคนต้องปลุกเพชรชี่ตอน 6:30 นะคะ ไม่เอาค่ะ ร้านสวยนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูอ่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านบุ๋ยนะคะเป็นร้านดังของขอนแก่นอีกหนึ่งร้าน แต่ว่าพี่เพชรไม่เคยมาร้านนี้หรอกแต่คุณสัตวัฒน์เขามาบ่อยมากพี่เพชรก็เลยอยากมาร้านนี้นะคะว่าทำไมสตวชอบมาร้านนี้วะอะไรอย่างเงี้ย สวยไหมบรรยากาศ กินเบียร์ไหมครับจะเลี้ยงเบียร์เหรอคะคุณเฉลิมพรปักหมุดให้แล้วค่ะเลขที่บัญชีปักให้แล้วค่ะ โอนได้เลยนะคะ พัก ทันหรือเปล่าคะทันหรือเปล่าคะ 6:30 ทันค่ะน้องปานเราเป็นดาราค่ะ ความรับผิดชอบเรายืนหนึ่งค่ะ This is บุยบาอุ้ยสัตวัฒน์มาเร็วเวอร์ <laughs> ใช่ไอเซบุยบาค่ะคุณสัตวัฒน์อยู่ชอบมาบาร์นี้ไม่ใช่หรอ เธออร่อยมากแล้วดูดิเหล้าคือเย็นมากทุกคน3 ขวดเหรอคะ300ค่ะคุณธนพล คุณธนพลโอนได้นะคะที่รักคุณเล้ง ใจดีกับแฟนเก่าบ้างตั้งแต่มีแฟนใหม่เนี่ย3 ขวด300ค่ะที่รักโอนได้นะ เด็กเสิร์ฟชื่อน้องทีไทม์น่ารักมาก คนเนี้ย เสื้อดำกับเสื้อลายคือจึ้งมากโอ้ยอยากให้ติ๊บมาก แรง ขออนุญาตดื่มค่ะ โอ้ยเมาแล้วอ่ะ ทีไทม์ไหนเนาะบัดทีนี้ แซลมอนจานนี้แพงไหมคะไม่ทราบค่ะ ไม่เคยถามราคาเลยอ่ะ ถามสิมันดูแรงไปไหมเธอมาถามหาเด็กเสิร์ฟโอ้ย น้องเด็กเสิร์ฟคนไหนชื่อทีไทม์อ่ะ ไม่ได้มา น้องไม่ได้มาทำงานวันนี้ค่ะเพื่อนๆ
น้องมาแค่สองสามวันน้องไม่มาหลายวัน
อ๋อไม่มาหลายวันแล้วสงสัยติดเด็ก เขาหน้าตาดีเนาะเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ว่าน้องเหนียวมาก
หรอ หนิมๆต้องเจอพี่เพชรค่ะแรงเองเลิศไปเลย <laughs> เลิศ
แต่มีน้องคนหนึ่งมานำเสนอ
โอ้ยไม่เอาพี่เพชรไม่กล้าหรอกเดี๋ยวแฟนเดี๋ยวผู้ชายพี่เพชรมา
ไม่เอาน้องมาดูแล
อ๋อไม่เป็นไร สงสัยรู้ว่าแม่จะมาน้องเลยไม่มาเออกูก็ว่างั้นแหละอีบูม บูมแม่บินพรุ่งนี้นะ 8:30 น.แม่บินไฟพรุ่งนี้ 8:30 น.นี่บอกไม่ให้มาเลิศมั่นเวอร์อำลาค่ะสัตวัตอย่ามั่น เดี๋ยวผู้ชายเพชรมาเท่ากับ อะไร เท่ากับอะไรอีบูม โอ้ยหมดแก้วไปเลยจะได้ดูแรงๆ หมดแก้วไปเลยจะได้ดูแรงๆ เข้าใจ เลิศ ที่แสนดี ที่จริงใจ พรุ่งนี้บินถึงไปไหนต่อ พรุ่งนี้บิน9 โมงใช่ปะก็เข้าโรงแรมไปแอปแถวย่านสุขุมวิทนะคะบ่าย 2ก็เช็คอิน แล้วก็แต่งตัวไปที่วินเซนต์คลินิกบ่าย 3 consult นมเสร็จก็กลับโรงแรมมาดินเนอร์ ขอนแก่นรามจบข่าวครับเฮ้ยหายเร็วๆนะคุณสัตวรรษเป็นกำลังใจให้ก็อยู่อ่ะ alcoholism ก็เป็นอย่างนั้นแหละเวลามันหน้ามืดมันจะเป็นอย่างนั้น บอกแล้วอย่ากินแอลกอฮอล์เยอะ เป็นกำลังใจให้คุณสัตวัฒน์นะคะ หายเร็วๆค่ะ ต้องการความช่วยเหลืออะไรบอกได้นะคะ ส่งยาให้ได้หน้าบ้านค่ะ Get well soon นะคะสตว อีบูมบิน 8:40 อิชต่ำ พรุ่งนี้ลงสุวรรณภูมิค่ะ อยู่ร้านไหนแม่ ร้านบุ๋ยค่ะ กินปลาอะไรคะทำไมสีแปลกๆโง่อีกแล้ว แซลมอนค่ะ อุ้ยเด็กเสิร์ฟหล่อเวอร์คันหีอะ ที่ระแวงไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวฝรั่งมาต้องปิดไลฟ์เลยนะคะเพราะว่ามันจะเสียมารยาทนะคะเขาจะแวะมา say hello ประมาณ10 นาทีค่ะ เพราะเราบอกว่าเราจะไปกรุงเทพพรุ่งนี้เขาก็เลยอยากเจอเราแค่10 นาที กินปลาดิบพี่ตองเหรอแม่กัปปนาทสวัสดีลูก กินปลาส้มจากเขื่อนลำปาว น้องพี่ขอเมนูหน่อยได้ไหมคะ ต้มจืดไหมแอปรู้สึกตัวร้อนอ่ะ เอาต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับค่ะ
ต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับ เหล้าโค้กครับผมโค้กเข้มไหมครับ
ไม่เข้ม น้องปานโปรโมชั่นร้านนี้เลิศนะเหล้า1 ขวด550แล้วก็ฟรีมิกเซอร์5 อย่างถ้าฝรั่งกลับแล้วไลฟ์ต่อปะคะหรือกลับพร้อมฝรั่งวิปานพี่สาวไม่ใช่ พี่สาวไม่ใช่กะหรี่นะคะใช่กับผู้ชาย เราก็ต้องวางตัวแพงก่อนไหมอ่ะ วันนี้ตั้งใจมาดื่มไม่ได้มาเสียตัวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ตั้งใจมาดื่มไม่ได้มาเสียตัวค่ะน้องปานและอีกอย่างเราก็มีคนในใจอยู่แล้วด้วย เราไม่สะดวกที่จะไปตอแหลกับใครอะ ถ้าเราเสียตัวเดทแรกเลยมันดูง่าย เดี๋ยวสตวมันจะด่าเราได้ว่าเราง่าย
พี่ต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับนี่เป็นถ้วยหรือเป็นหม้อพี่
เป็นถ้วยค่ะพี่กินคนเดียว ใครเรียกฉันน่ะ เลิศแม่ดูเลยข้าวเวอร์ แรงมากจะเป็นหม้อให้แล้วมาคนเดียวค่ะ
เขาจะกินต่อไหม
ร้านนี้บรรยากาศดีอ่ะเป็น feel ร้านเหล้าในสวนอะไรอย่างเงี้ยแบบนั่งแอบแอบอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย โซปังดาราคิวทอง กลับมานะแม่จะได้เจอหนูแม่ไปกรุงเทพพรุ่งนี้6 7 8ไม่มีกระต่ายใดๆทั้งนั้นค่ะ นี่ขนาดไม่ตั้งใจอยากเห็นแบบตั้งใจครับคืออะไรอ่ะนี่ขนาดไม่ตั้งใจอยากเห็นแบบตั้งใจคืออะไรคุณสัตวัฒน์ คุณสัตวัฒน์พูดให้เคลียร์นะคะ ขนาดป่วยยังกัดได้นะลูก แม่ไปกทมทำไมไปทำนมไปฉีดหน้าค่ะ ทำนมฉีดหน้าเป็นกรรมการ One Man One Woman แล้วก็ไปงาน meeting แอนนาทีวีพูค่ะ สัตวัฒน์พูดอะไรงงขนาดไม่ตั้งใจอะไร หายไวๆเด้อเลิศ เขาเป็นลูกสำออยน้องปานเผลอๆเป็นลูกเก่าเพราะว่าไม่อยากมาเจอเราไง ก็เลยแอปเอารูปเก่ามาแสดงว่าเอ้ยผมล้มหกล้มอะไรอย่างเงี้ย รู้หมดแหละแผนผู้ชายคนนี้ มันร้าย เจี๊ยบแม่อยู่ร้านบุ๋ยค่ะ ร้านบุ๋ยแถวๆร้านลัวค่ะ ใกล้ๆกับโรงแรมพูแมนนะคะ ผมทรงนี้เหมือนแสดงเป็นผีปอบอ้าวจริงเหรอต้องมัดผมใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมัดผมแป๊บนึงค่ะ แรงมาก จิกกูเป็นผีปอบ สัตวัฒน์เล่นละครเก่งเวอร์ อุ้ยไม่ได้เอายางมัดผมมาหรอ อุ้ยผู้ชายเยอะมาก ผู้ชายเริ่มมาแล้ว อุ้ยดาราไม่ได้เอายางมัดผมมา อีดอกทองเมื่อกี้แหละสารแนทักกูอยู่ เลิศสตวไม่จำเป็นต้องเล่นละคร ก็เธอส่งรูปเก่ามาแล้วเธอบอกว่าเธอหกล้มอ่ะ โอเคยัง หมดแก้วค่ะ ดูเด็กเสิร์ฟหล่อมากเลยอ่ะ ทำไมเพิ่งเจอร้านนี้บรรยากาศดีมาก ปานมีข้อบอกอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งสัตวัฒน์ไม่เคยอยากให้พี่เพชรมาร้านนี้เลยไม่รู้เพราะอะไร นางบอกพี่เพชรไม่เหมาะกับร้านนี้ไม่ต้องมานะพยายามจะห้ามทุกครั้งไม่ให้มา ปานช่วยหาเหตุผลให้หน่อยสิ ทั้งที่ปันดูผู้ชายสิ ปันดูสิ แน่นมากแล้วปันดูเด็กเสิร์ฟสิ เนี่ยดูดิน่ารักมากอันยองมากแล้วปันดูนักร้องดิแล้วปันดูด้านล่างมีโต๊ะสนุกมีโต๊ะพูลตรงนี้มีบาร์ แต่สัตวัฒน์บอกว่าไม่ให้มางงมาก บอกว่าอย่ามาร้านนี้ไม่เหมาะกับเธอบะซัน เขาบอกว่าร้านนี้ไม่เหมาะกับเพชรงงไหมปัน ขอคำตอบค่ะ เอาอะไรมาไม่เหมาะ นี่เหรอไม่เหมาะกับเพชร แรงมากกันซีขั้นสุดสตวกันซีขั้นสุด ตัวพี่เพชรมาล่าเด็กเสิร์ฟหรือเปล่าคะ เออ ทั้งที่พี่เพชรเป็นแม่เขานะคะ ฉันเป็นแม่เธอนะจัตวัฒน์เธออยากกันซีฉันสิ ระแวงเวอร์แบบกลัวผู้ชายเดินมาเราต้องปิดไลท์อ่ะ เพราะฝรั่งเขาไม่ชอบอ่ะ มาร้านนี้อาทิตย์ละกี่ครั้งสัตวัฒน์มาทุกอาทิตย์ค่ะ แทบจะทุกวันค่ะ กันซีกูเวอร์สตวมากับเพื่อนเขา แต่เราเยอะเวอร์ ยังไม่ถึง4 แก้วเลยกูเมาละ แต่บรรยากาศมันดีจริงๆนะคะร้านนี้อากาศไม่ร้อน เพลงชิลๆแล้วก็ เหมาะกับการมานั่งคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย hang out มาคนเดียวไม่เหมาะหรอก แต่ถ้าเกิดความมั่นแบบเพชรคือไปได้ทุกที่อยู่แล้วไงเพราะเพชรเป็นคนที่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้วอะไรเงี้ย เลิศ อุ้ยคนนี้ก็น่ารักเด็กเสิร์ฟร้านนี้คัดหน้าตาเวอร์ ตึกที่เห็นในกล้องคือโรงแรมพูแมนนะคะอีกสักพักก็จะเปลี่ยนเจ้าของแล้วนะคะ ไหนวะอ๋อนู่นเหรอ ตึกด้านหลังดิฉันคือโรงแรมพูแมนนะคะ แล้วก็กำลังจะโดนเทคโอเวอร์แล้วค่ะ เปลี่ยนเจ้าของ สตวเด็กเสิร์ฟน่ารักทุกคนเลยอ่ะเราคันอ่ะสตวเด็กเสิร์ฟน่ารักทุกคนเลยอ่ะโอ้ยเหมือนฝรั่งจะมาแล้วเลยอ่ะเสื้อเขียว เขาไม่ใช่ มาแบบหวั่นระแวงเวอร์โรงแรมคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นใช่ค่ะ คุณกาลครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นคนขอนแก่นเหรอคะ เป็นคนขอนแก่นหรือเปล่าคะ หวาดระแวงมากโอ๊ยผู้ชายมาแล้วทุกคนวางสายก่อนนะคะ I am here.